ตัวแอบชอบเพื่อนเลยทุกคน ตั้งแต่สมัยแบบมัธยมแล้วผมนี่ตัวแอบชอบเพื่อนเลย แอบชอบ อืม ไม่เอาดีกว่าไม่พูดดีกว่า ผมเชื่อว่าชีวิตเราคนหนึ่งอ่ะเกิดมามันต้องเคยแอบชอบใครเลย มันต้องมีสักครั้งในชีวิตที่แบบแอบชอบใครสักคนน่ะ แต่เราบอกเขาไม่ได้เพราะเรารู้สึกว่าแบบ เราจะสูญเสียความสัมพันธ์นั้นไป เราจะไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยผ่านจุดจุดนี้มาอะไรเงี้ย ไม่เคยแอบพอไปบอกเขาเลย เอ้ย เลิศว่ะ ชอบ เราแอบชอบคนหนึ่งหกปีกว่าจะ move on ได้ ทุกคนผมก็เคยแอบชอบคนหนึ่งมา สี่ห้า ปีเหมือนกัน จริงๆ ชอบจนเขา จนเขามีแฟน จนเขาเลิกกับแฟน จนเขามีแฟนใหม่แล้วผมยังชอบเขาอยู่เลย นั่นแหละทุกคนเพลงใหม่ก็เป็นเพลงในแนวนั้นอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม จริงๆเพลงช้าทั้งหมดที่ถืออยู่ตอนนี้แล้วรอปล่อยก็น่าจะเป็น อ่า เป็นคิดว่าน่าจะเป็นรวบในอัลบั้มเดียวของ Touchdown แหละก็อาจจะเป็น เป็นเพลงช้าทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้ตัดพ้อทุกคนจริงๆก็แบบ แต่จริงๆอะเวลาผมมองว่าเวลาเราชอบใครใช่ปะเราไม่จำเป็นจะต้องให้เขามาชอบเราตอบเว้ยบางทีเราชอบแบบอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในพื้นที่ของเราอะไรเงี้ยเราชอบเขาไม่เขาไม่จำเป็นจะต้องรู้ไม่จำเป็นจะต้องแบบ มาชอบเรากลับอะไรเงี้ยเราแค่มีความสุขที่แบบเราชอบเขาอะไรเงี้ยมันก็แบบดีแล้ว จริงๆ พี่แทมไลฟ์อยู่ yeah I'm so sad because Tamin living right now in Instagram. <laughs> ถ้าแอบชอบเขาแล้วเขาชอบเรากลับมันก็ไม่หนุกดิใช่ไหม อืม ฮัลโหลฮัลโหลใช่ ใครเปิดหมอลำข้างๆครับผม ให้กำลังใจอ๋อช่วงนี้ก็ถือโอกาสพูดแล้วกันก็จะบอกว่าอ่า อะไรนะจะบอกว่าก็ขอบคุณขอบคุณที่ทุกคนนะครับผมรักแล้วก็ support ผมนะครับผมแล้วก็ คอยอยู่เป็นความสุขคอยอยู่เป็นกำลังใจให้ผมอยู่เสมอผมเองก็อยากจะบอกว่า ผมอะอยากให้ทุกคนอะมีความสุขมากที่สุดนะ แล้วก็ อยากให้ทุกคนอะจดจำ วันแรกไว้ให้ดีๆจดจำวันแรกที่เข้ามาชอบบอส Noeul จดจำวันแรกที่เข้ามาเป็นแฟนคลับบอส Noeul อะไรอย่างเงี้ยจำไว้ว่าทำไมเราถึง มาติดตามคนคนนี้ทำไมเราถึงมาตามศิลปินคนนี้ทำไมเราถึงมาชอบศิลปินคนนี้ อยากให้ทุกคนจำไว้ว่าเอ้ยเพราะอะไรเราถึงมาตามศิลปินคนนี้ เพราะว่าเรามีความสุขหรือเปล่าเอ้ยเรามีความสุขที่เราได้เห็นเขาเรามีความสุขที่เราได้ตามเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นจากการที่เรามองเห็นเขาแล้วเรามีความสุขเราก็เลยมาติดตามเขาเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าทุกคน จำได้ว่าครั้งแรกที่ทุกคนมาตามพวกผมอย่างเงี้ยทุกคนมีความสุขก็อยากจะให้ทุกคนจำความรู้สึกนั้นไว้ให้ดีๆไม่อยากจะให้ทุกคนรู้สึกแบบ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าต้องถามตัวเองว่าทุกวันนี้แบบมีความสุขไหมกับการที่แบบว่ายังมองเห็นผมอยู่ยังมีความสุขอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ผมเข้าใจว่า เราชีวิตคนเรามันก็ เราไม่สามารถชอบ คนคนเดียวไว้ได้ตลอดไปเนาะใช่ไหมก็มันก็จะเป็นเหมือนวัฏจักรเลยมีเข้ามาก็จะมีออกไปเป็นปกติแต่ช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันก็อยากจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของต่างคนทั้งฝ่ายผมด้วยผมก็อยากจะทำหน้าที่ในฐานะศิลปินที่แบบว่าทุกคนชื่นชอบมากที่สุดเนาะ ให้แบบว่า ให้ทุกคนแบบมีความสุขที่สุดที่ได้เข้ามาชอบผมณช่วงเวลาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะอยู่ตรงนี้ไปให้นานที่สุดนะครับ อยากให้จำอยากให้จำวันแรกนั่นแหละทุกคนไม่มีหรอกคืออยากให้ทุกคนจำวันแรกเอาไว้ว่าเฮ้ยวันนั้นน่ะทุกคนมีความสุขหรือเปล่าเพราะเพราะว่ามองคนคนนี้เลยมีความสุขเลยเข้ามาตามศิลปินคนนี้เลยเข้ามารักคนคนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้ววันเนี้ยยังมีความสุขอยู่ไหม อะไรอย่างเงี้ยแบบอยากให้ทุกคนยิ้มเยอะๆนะครับผมอยากคิด อะไรแบบ ลบๆอะไรอยากให้แบบคิดอะไรในแง่บวกไว้ให้เยอะๆอืมจริงๆทุกคนก็ผมอยากจะบอกว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกำลังใจที่ดีเป็น ผมอะรักแฟนคลับผมมากเลยนะถึงผมจะอาจจะแสดงออกไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนที่รักแล้วก็แบบ คีปแฟนคลับมากๆอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่อยากให้ รู้สึกไม่ดีหรือไม่อยากให้รู้สึกว่าแบบบางทีผม ไม่จริงใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมอะ ทุกความจริงใจทุกความรักที่ทุกคนมอบให้ผมอะผมเป็นคนที่ ตอบแทนคนด้วยสิ่งที่เขา treat เราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าผมก็รักทุกคนมากๆเหมือนกันนะครับผมบางทีผมอาจจะทำอะไรให้ ใครไม่พอใจอาจจะทำให้ทุกคนรู้สึกเสียใจหรือน้อยใจกับการกระทำต่างๆของผมโดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็อยากจะขอโอกาสตรงนี้ขอโทษทุกคนจริงๆนะผม ผมรักทุกคนแล้วผมก็อยากจะบอกทุกคนเป็นคนพิเศษของผมนะครับผม นั่นแหละ โอ้ข้างนอกคือม่วนมาก ออกไปจอยด้วยได้ไหมนี่ Can you spoil rap a bit? อืม บอกเลยว่าเพลงอุ้ยเมื่อเช้าผมแอบ spoil เพลงอะไรนะ No Ticket for Haters ใช่ไหมอืม ก็เพลงโอ้ยแต่เพลงมันดีมากไม่อยาก spoil เดี๋ยวรอฟังแล้วกันทุกคนจริงๆ ข้างนอกก็มันเกิน ขอร้อง ตอนนี้อึนใช้น้ำหอมอะไรอยู่ น้ำหอมที่เพื่อนซื้อให้ครับผม ไม่บอกหรอก <laughs> อ๋อ อะไรนะ จะพูดอะไรลืม อ๋อใช่ช่วงนี้ผมแบบ ช่วง นี้เหรอ ช่วงนี้ทำอะไร อืม ช่วงนี้ผมก็ก็ทำเพลงแล้วก็ทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ช่วงนี้ผมก็จะแบบก็จะติดกับบอสนะ หมายถึงว่าแบบเออ ก็แบบตัวติดกันคุยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้เนาะเหมือนแบบ อืม นี่นางก็บินไปจีน โอ้โห เลิศ number one เดี๋ยวเราฉันกันเดี๋ยวฉันลงไลฟ์แล้วฉันจะออกไป นั่นแหละทุกคนก็ ช่วงนี้อ๋อช่วงนี้ผม ผมอะไรนะ ติด เพิ่งมาฟัง คือผมอะดั้งเดิมอะผมจะด้วยความที่ผมอาจจะไม่ได้อยู่ไทยมาก่อนใช่ไหมช่วงแบบก่อนหน้านี้ผมก็เลยไม่ได้ฟัง T-pop เยอะช่วงนี้ผมมาฟัง T-pop เยอะแล้วผมก็แบบ ชอบอะจริงๆศิลปินไทยมีเก่งหลายคนเยอะมากเลยนะร้องเพลงเก่งเต้นเก่งคือแบบมีแต่คนมีแต่ความสามารถหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอืมผมก็มานั่งฟังช่วงนี้ติดแล้วผมก็แบบ จริงๆผมเพิ่งโดนตกจริงๆโดนตกจากแบบศิลปิน T-pop วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อ๋อ น้องคุณพลหล่อมาก นะครับผม อ่า จริงผมก็พูดไปเรื่อยนะไม่รู้จะพูดอะไรผมก็อ่านเม้นต์แล้วก็พูดไปอย่างนี้ซื้อกีตาร์ให้เพื่อนไหม อืมไม่บอก ขอคิดก่อน วงบัสใช่ไหมวงบัสผมก็ฟังอยู่ทุกคนคือ น้องเก่งน้องทุกคนคือเก่งมากแล้วก็แบบหน้าตาก็แบบหน้าตาดีแบบรูปร่างดีคือแบบเออเขาเกิดมาเพื่อแบบเป็นศิลปินจริงๆเขาเกิดมาเพื่อแบบยืนแล้วแบบอยู่บนเวทีอ่ะอืม แบบทุกคนแบบเออหล่อมาก แต่ว่าผมมาเพิ่งโดนตกจริงๆทุกคนตอนนี้คือแบบผมอยู่ในโหมดคลั่งรักผมเพิ่งโดนวง วงหนึ่งของ T-Pop ตกมา ไม่ใช่ไม่ใช่ วงไหนนะ ไม่บอกหรอก ไม่บอกหรอก วันนี้ได้โทรหาบอสยังไม่ครับแต่ไลน์คุยกันอยู่ What you gonna do for Christmas? Or I think just gonna spend time with my family. Also, mm, not sure still. คุณสามารถพูดเตียโมได้ไหมเตียโม วงไหนบอกหน่อยนะไม่บอกหรอก บอกไม่ได้ จริงคือแบบอยู่ๆผมก็แบบมาฟังแบบงงๆแล้วผมก็โดนตกผมถึงกับขั้นแบบบอสไปดูกันเออไปแบบไปหาน้องที่งานไหมอะไรเงี้ยอยากไปดูแบบไปเห็น perform อะไรเงี้ย เสียงหมอลำดังทะลุมาก <laughs> โพบปีใช่โพบปีอยู่แล้วโพบปีตลอดไป กินข้าวหรือยังลูกยังครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยว ไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวจะกิน เสียงอะไรนะเสียงข้างบ้านครับผมวงวงข้างบ้าน <laughs> แกอย่า อุ้ยถึงบางโพ <laughs> คนไทยนอนไม่หลับบอกหน่อยไม่บอกบอกไม่ได้หรอก <laughs> เฉียว วงหมอลำใช่ผมโดนวงหมอลำตกครับทุกคน ชอบมาก กินอะไรเดียกินอะไรที่น่าจะไม่บวมพรุ่งนี้กินเวลาเนี่ย ไม่มี <laughs> วงเดียวที่ชอบ วงเก๊กฮวย หวานชุ่มฉ่ำดีต่อสุขภาพ <laughs> ทุกคนดูสงสัยไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคน เก๊กฮวยอะไรกินแล้วตัวแดง ไม่ใช่หรือเปล่าเก๊กฮวยมันจะกินแล้วตัวแดงได้ไง ใช่เก๊กฮวยมันแก้อาการเจ็ตแลกได้ทุกคนลองไปกินดู ในนี้มีคนไทยถูกสักวงไหมยังไม่มีครับผม <laughs> จริง พูดไปเรื่อยใช่ผมพูดไปเรื่อยทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญผมนะผมคนไทยพูดไปเรื่อยไปเรื่อยไปเปื่อย ฟ้องน้องซอนะ อุ้ยอย่าฟ้อง ห้ามไปฟ้องลูกสาวผม คนไทยเป็นคนตลกผมไม่ตลกนะครับ หน้าตาผมเหมือนคนตลกเหรอ ปีหกเจ็ดแล้วรักนนท์เหมือนเดิมรักเหมือนกันนะครับอยากเอาเยลลี่ไปให้เอามาเลยจะกินให้หมดเลย หน้าตาดื้อ ไม่จริง เธอแปลกมากค่ะผมไม่ใช่คนแปลกนะผมแปลกตรงไหน ใครบอกว่าผมแปลกผมว่าเข้าใจผิดละ บอสขี้บ่นไหมบอสบอสไม่ได้ขี้บ่นอ่ะบอสแบบ บอสก็คนไทยพูดไปเรื่อยทุกคนจริงๆ girl group or boy group อุ้ย จะดีเหรอ ติอาโม เธอเจ้าชู้ไหม เอาอะไรมาเจ้าชู้ หน้าตาเป็นคนดีขนาดนี้ ดูไปผมก็รู้แล้วว่าเป็นคนดี รักเดียวใจเดียวเอาอะไรมาเจ้าชู้ ดีกว่านี้ก็ ก็ไม่มีหรอก เธอดุเปล่า ดุนะ อึนครับ ครับ คนเล่าไม่หายไม่หาย ไออยู่ตรงนี้ เป็นพ่อให้เราได้ไหม ชื่อฟ้าหรือเปล่า มีคนหนีด้อมด้วย ใครหนีด้อม ใคร ใครหนีด้อม ใครหนี Baby Monster Baby Monster ก็ดี ชอบเพลง Baby Monster Baby Monster ก็ดี ชอบเพลง น้อง Baby Monster Baby Monster ก็ดี ชอบเพลง น้อง Baby Monster Baby Monster ก็ดี ชอบเพลง Baby Monster Baby Monster ก็ดี ชอบเพลง ทุกคนครับ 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 ทุกคนผมมายัง ทุกคนเห็นผมไหม เห็นผม ผมหรือเปล่า เห็นแล้วเหรอ เห็นไหม เห็นที่รักไหม อุ้ย ทุกคนครับผมเปลี่ยนมาสามค่ายแล้วทุกคน ทำไมหูแดงจังครับ อุ้ย โอ้ยเน็ตค้างอีกแล้วทุกคน ปวดหัว เต้นฟ้ารักพ่อยัง โอ้ยังไม่ได้เต้นเลยครับ เดี๋ยวจะเต้นนะ รอรอไอ้บอสกลับมาก่อนนะ ก็ใครที่คิดถึงนะครับผมพรุ่งนี้มาหาได้ Noeul นะครับผมไปงาน Rice Minor นะที่ Union Mall นะครับผม มาหาได้เลย รอเจอทุกคนนะจ๊ะ ก็ค้างแล้วค้างอีกแล้ว เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนละกันถ้างั้น ก็ทุกคนครับฝันดีนะครับผมรักทุกคนนะครับ อะไรที่ผมทำให้ทุกคนไม่สบายใจรู้สึกไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะ แต่ผมรัก อะไรที่ผมทำให้ทุกคนไม่สบายใจรู้สึกไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะ แต่ผมรัก แต่ผมรักคนจริงนะ รักจริงๆนะ ไม่เชื่อหรอ ผมมาโคตรรักแฟนคลับ แต่ผมรักคนจริงนะ รักจริงๆนะ ไม่เชื่อหรอ ผม